สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิว Glock 17 Gen 5 รุ่นฝรั่งเศสนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ผมสั่งจาก สะพานเหล็กนะครับ เมกาพลาซ่านะครับ นี่นะครับ ตัวกล่องจะเป็น Glock 17 Gen 5 เช่นเดิมนะครับ แต่จะมีตานี้ขึ้นมานะครับ เป็นรุ่นฝรั่งเศส เป็นธงชาติฝรั่งเศสนะครับ นี่จะเป็นยี่ห้อ WE นะครับผม นะครับผมของงานไต้หวันนะครับ ดูกันเลย ปึ๊บ เปิดมา ข้างในจะมีคู่มือเหมือนเดิมนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ถ้าเราประกอบไม่ถูกจะมีบอกนะครับ ตามนี้นะครับ นี่จะเป็นแมกกาซีนนะครับ สีทรายล้วนนะครับที่ผมสั่งมาอันนี้ ตัวนี้จะเป็นสีทรายนะครับ นี่มาแล้วครับ ตัวปืนนะครับ 17 Gen 5 นะครับ นี่นะครับ เป็นสีทรายล้วนนะครับผม สีสวยมากเลยครับ นี่นะครับ สกรีนจะมาอยู่ตรงกลางนะครับผม 17 Gen 5 ออสเตรียครับ 9x19 นะครับ จะเพิ่มร่อง นี่มาด้วยนะครับผม ร่องลึกมานะครับ ทำให้ชักง่ายครับ นี่นะครับ นี่เป็นคราบซิลิโคนที่เขาฉีดมานะครับ แต่เหมือนใกล้แห้งแล้ว เดี๋ยวผมฉีดอีกนะครับ นี่ก็แกะออกเลยครับ เพื่อความสมจริงนะครับ แกะออกก่อนนะครับ นี่ครับ ในกล่องจะมีแถม มี ที่เพิ่มด้ามจับเช่นเดิมนะครับผม ใครมือเล็กมือใหญ่นะครับ ก็เพิ่มขนาดเอานะครับ เพื่อจับให้กระชับนะครับ มี2อันนะครับ แล้วก็ที่ตอกสลักด้ามนะครับ นี่ก็เพิ่มมานะครับเป็น เหมือนตัว ห้อยอะไรสักอย่างครับห้อยกระสายครับ ตรงด้านนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับ17 Gen 5 รุ่นฝรั่งเศสสีทรายล้วนนะครับ นี่นะครับ เป็นร่องลึกเหมือนเดิมนะครับ ที่จริงจะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับอันนี้ไม่มีครับ สวยงามมากครับ โอเคครับผมฝากเพียงเท่านี้ครับผม17 Gen 5 นะครับ ค่าย V